สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรถหรูจากแบรนด์ Mercedes-Benz มานำเสนอหนึ่งคันค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารถหรูที่สมรรถนะดีๆนะคะ คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน และที่สำคัญค่ะยังมาพร้อมกับชุดแต่ง AMG แท้ๆเลยค่ะ นั่นก็คือ Mercedes-Benz E250 CDI AMG ปี 2011 นั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Diesel เทอร์โบ 2,200 cc 4 สูบ 16 วาล์วที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง 204 แรงม้ากันเลยค่ะ ในเรื่องของการดีไซน์คันนี้ก็สวยงามหรูหราไม่น้อยไปกว่าคันไหนๆเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาดูด้านหน้าก่อนเลยค่ะ การดีไซน์ไฟหน้าของเขาเป็นแบบไฟแยก เป็นไฟโปรเจคเตอร์ bi-xenon นะคะ และคันนี้ก็เป็นโฉม facelift แล้วนะคะ ในส่วนของ Daytime Running Light จะเป็นแบบ LED ที่เป็นมุมหยักแบบนี้นะคะ แล้วก็กระจังด้านหน้าค่ะ ก็ดีไซน์มาแบบ 3 มิติ ดูสวยงามและที่พิเศษค่ะ ด้านหน้ายังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดถึง 6 จุดด้วยกันเลยค่ะ มาดูความหรูหราที่ด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ด้านล่างมาพร้อมกับล้อแม็กแต่ง AMG เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะคะ ขนาด 18 ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และด้านล่างตรงนี้ค่ะ Blue Efficiency นั่นก็คือบ่งบอกว่าคันนี้มีระบบช่วยลดเชื้อเพลิง ช่วยประหยัดพลังงาน และแถมยังช่วยลดมลพิษ รักษาสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ตัวบอดี้ของเขานะคะมาด้วยทรงซีดานหรู ด้านข้างขอบประตูและก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัดด้วยโครเมียมเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีก มาพร้อมกับสีขาวนะคะ ซึ่งเป็นสีที่ให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมด และคันนี้ยังไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำจากที่ไหนอย่างแน่นอนค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ด้านหลังก็ยังคงความหรูหราการดีไซน์ของเขานะคะ อย่างฝาท้ายด้านบนจะมีเหลี่ยมมีสันเหมือนกับมุมเพชร เพิ่มความหรูหราด้วยตรงกลางคิ้วโครเมียมขนาดยาวมาตอบรับกับไฟท้ายได้เป็นอย่างดี ในส่วนไฟท้ายเป็นแบบ LED ค่ะ และก็ด้านล่างมี parking sensor มาให้ทั้งหมดถึง 4 จุดด้วยกัน เดี๋ยวลองไปดูภายในท้ายรถกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ภายในท้ายรถนะคะ คันนี้คือกว้างมาก ขนสัมภาระหรือว่ากระเป๋าใบใหญ่ ๆ คือได้สบายๆ จุกๆ เลย หรือจะวางถุงก๊อฟนะคะ ได้ใหญ่ ๆ 2-3 ใบไปเลยค่ะ ภายในใหม่มากๆ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลมาเป็นอย่างดีเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะจะมาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ภายในค่ะ หรูหรามากๆ และยังผสมผสานไปด้วยความสปอร์ตนะคะ อย่างในส่วนของเบาะของเขามาด้วยเบาะหนังสีดำมีปีกอกกระชับมาให้ และเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วยค่ะ และทั้งคันนะคะจะตกแต่งด้วยลายไม้ piano black และยังเพิ่มความโดดเด่นด้วย trim สีเงินค่ะ ทั้งคันหรูหราและโดดเด่นมากๆ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าค่ะ ก็จะมีหน้าจอขนาดใหญ่มาให้เป็นหน้าจอ touch screen มีระบบนำทางมาให้ แล้วก็ถัดกันมาในส่วนของแอร์ค่ะ เป็นแอร์แบบ dual zone แยกซ้ายขวาอิสระสามารถปรับแรงลมได้ปรับทิศทางของแอร์ได้ แล้วก็ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 speed นั่นเองค่ะ และถัดกันมานะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ซึ่งสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ รับสายวางสายได้นะคะ มาพร้อมกับ Cruise Control และ Paddle Shift เพิ่มความเร้าใจให้กับเรานั่นเองค่ะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ เลขไมล์แท้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีช่องวางแก้วน้ำที่มีมาให้อีก 2ตำแหน่งค่ะ และตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ มีช่องใส่ของขนาดใหญ่มาให้ สามารถใส่เอกสารสำคัญสำคัญก็ได้เช่นกันนะคะ บอกเลยว่าด้านหน้าสวยงาม ออปชั่นจัดเต็ม แล้วก็ในส่วนด้านหลังเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะน่าใช้เหมือนด้านหน้าไหมไปชมกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังห้องผู้โดยสารก็ยังคงความหรูหราอยู่นะคะ ภายในด้านหลังก็มาด้วยโทนสีดำเช่นกันค่ะ อย่างเบาะของเขาเป็นเบาะหนังสีดำนั่งได้สบายถึง 3 ที่นั่งกันเลยค่ะ มี ISOFIX ที่ยึดเบาะสำหรับเด็กมาให้นะคะ แล้วก็ตรงกลางค่ะ ก็ยังสามารถดึงออกมาได้อีกนะคะ เปิดออกมานะคะ ก็จะสามารถใส่สิ่งของต่างๆ ได้วางอาหารได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ วางแก้วน้ำได้อีก 2ตำแหน่งนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ยังเพิ่มความหรูหราให้กับภายในรถอีกค่ะ และก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ แผงประตูด้านข้างเขาก็ตกแต่งด้วยลายไม้ Piano Black เช่นกันตัดคาดกับ trim สีเงินตรงนี้ทำให้ห้องผู้โดยสารดูหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ด้านหลังค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนด้วยเพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้งานใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยรับรองได้เลยว่าเย็นทั้งคันแน่นอนค่ะ ถ้าใครที่ได้คันนี้ไปคุ้มสุดคุ้มอย่างแน่นอนทั้งสภาพแบบนี้นะคะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว แถมยังประหยัดอีกด้วยหรูอีกด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดที่สนใจรีบเข้ามาชมรถที่ OPENROAD เข้ามาทดลองขับกันได้ทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย